อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการแต่งวิดีโอใน InShot กันให้ดูนะครับ เริ่มแรกเราจะเข้า Play Store ก่อน แล้วเราพิมพ์หาโปรแกรมคำว่า I N S H O T InShot นี่นะครับ เรากดมาแล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จ พอเราอัปเดตเสร็จเราก็เข้าโปรแกรม ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บกดเปิดนะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเราอ่ะตรงนี้เราจะกดเลือกคำว่าวิดีโอก่อนปุ๊บ เรากดอนุญาตนะครับอ่ะเรากดบวก เพื่อกดใหม่เนี่ยเพื่อเลือกวิดีโอมาอ่ะสมมติเราจะเป็นวิดีโอของทางโอเคเป็น พี่อ้อนเกวลินเนาะอ่าอันนี้กดเลือกแล้วกดถูกข้างล่างนะครับ มุมล่างขวา ทีนี้เราจะมาเพิ่มลายน้ำหรือข้อความทำยังไง โอเค กดที่ข้อความนะครับ สมมติเราใส่คำว่าโทร แล้วก็ใส่เบอร์เพื่อนๆเข้าไปแปดเก้าสามห้าสี่ ปึ๊บที่เรากดรูปตรงที่เป็นสีๆนะครับ เป็นวงกลมสีๆเราก็เลือกเนี่ยมาเลือกได้ละ อ่าว่าให้โทร แล้วเราอาจจะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่ามีอ่ะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วมากดตรงแก้ไขนี่เนาะอ่าแก้ไขแล้วก็พิมพ์คำว่า ไอ ดี ไลน์ เผื่อใครที่เขาอยากจะทักเราไลน์มานะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆอย่างง่ายไหมนี่แหละที่เขาเรียกว่าเป็นการใส่พาดหัว แล้วเราก็เลือกให้มันตรงกัน เป็นพาดหัวข้างล่าง แต่งยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ความ create ของเพื่อนๆได้เลย ทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมมุมข้างล่างเนี่ย เรากดแตะครั้งหนึ่งมันจะมีลูกศรเหมือนมีลูกศรซ้ายกับขวา ทีนี้ถ้าเราแตะครั้งหนึ่งขวาไปสิ้นสุดวิดีโอ หรือเนี่ยเรามาเลือกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เห็นลูกศรซ้ายมือใช่ไหมข้างล่างสุดนะครับ กดแตะครั้งหนึ่งแล้วกดซ้ายเป็นการเริ่มต้นวิดีโอแสดงว่าเนี่ยเห็นไหมลายน้ำเนี่ยมันจะขึ้นมา และคำว่าลายน้ำเนี่ยมันจะมีบาร์บนบาร์ล่างยังไง บาร์บนอ่ะอันนี้คือบาร์ล่างนะครับ เห็นไหมคำว่าโทเนี่ยแล้วเป็นบาร์ล่าง ส่วนบาร์บน เช่นพาดหัวก็คืออ่ะออนไลน์ คือทางลอด ไม่ใช่ ทางเลือก อืม เหมือนเดิมนะครับก็ไม่เห็นไหมมาดูข้างล่างสุดเนี่ยไอ้เนี้ยมันคือหายไปละบาร์บนเรา เราจะมาแขวนบาร์บนไว้อันบนสุดเนาะอ่า เราก็ปรับขนาดได้นะเออ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเราเลื่อนไปซ้ายสุดบาร์บนมันหายไปเอ๊ะบาร์บนยังอยู่นะอะไรคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือก พอเราเลื่อนไปเรื่อยๆบาร์บนหายไปที่เราทำยังไงมาเลื่อนตรงนี้ เราแตะออนไลน์ครั้งหนึ่งเห็นไหมลูกศรขวากับลูกศรซ้าย กดลูกศรขวาเรากดไปที่สิ้นสุดวิดีโอ เรากดลูกศรซ้ายกดไปที่การเริ่มต้นวิดีโอ แล้วพอเราเลือกเห็นไหมคำว่าออนไลน์คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกมันจะขึ้นมาตลอด แล้วเราก็ทำไงกดเครื่องหมายถูกนะครับ ครั้งหนึ่งแล้วกดบันทึกมุมบนขวา แล้วกดบันทึกไป นี่แหละเพื่อนๆเป็นไง แล้วเราก็เซฟ การตัดแต่งวิดีโอก็ง่ายๆแค่นี้เองครับโดยใช้โปรแกรม InShot แล้วเดี๋ยวผมจะส่งโปรแกรม เอ่อวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆดูในคลิปนะครับ หากใครสงสัยกดไลค์กดแชร์กดสอบถามผมมาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในกลุ่มอันนี้ให้ดู อ่า เรากดไปเลือกที่ไลน์กลุ่มของเราปึ๊บ กลุ่มผมตุรกีไว้ไปเที่ยวทริปตุรกีกันนะครับ อ่ะ ดูซิกด อืม นี่แหละครับเพื่อนๆ แล้วเราก็รอวิดีโอมันรันแค่นี้เอง ง่ายไหมหากง่ายกดง่าย กดหัวใจส่งหัวใจกันเข้ามานะครับ เราพบกันกับในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ